Wi-Fi Router เอ ซี หนึ่งพันเก้าร้อย ราคาไม่ถึง เก้าร้อย บาท รับประกันคุณภาพโดย ที พี-Link ตัวนี้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ที พี-Link นะคะเขาก็เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ network ระดับโลกนะคะ แล้วก็มีแบรนด์ที่ชื่อว่า MERCUSYS เนี่ยเป็นแบรนด์ลูกของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งรับประกันคุณภาพและการการันตีมาจาก ที พี-Link เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวางใจได้นะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นตัว เอ ซี หนึ่งพันเก้าร้อย Wireless Dual Band ซึ่งรองรับความเร็วอินเทอร์เน็ตระดับกิกะบิตซึ่งราคาเนี่ยไม่ถึง เก้าร้อย บาท เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในกันดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง และก็หน้าตามันจะน่าใช้แค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ มาเปิดกล่องพร้อมกันดีกว่านะคะ กล่องก็จะสีสวยสีแดงดำแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะประกอบด้วยนี่นะ คู่มือการใช้งาน Quick Guide นะคะ สายแลนนะคะ ซึ่งก็มีความหนานะ และตัวหน้าตาเราเตอร์ Wi-Fi เขาก็หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แกะออกมานะคะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีโลโก้ MERCUSYS ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีเสาหกเสา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบด้านสลับกับเงานะคะ ก็ให้เลือกเป็นลูกเล่นแบบนี้เป็นรูปคลื่นนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นช่องระบายอากาศตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องการเชื่อมต่อต่างๆนะคะ เป็นปุ่มสำหรับเสียบช่อง power ช่องสายแวน สายแลนสองสาย แล้วก็เป็น ดับเบิลยู พี เอส ตรงนี้แล้วก็ reset ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นที่น่าสนใจของ MERCUSYS เอ็ม อาร์ ห้าสิบ จี กันนะคะ สำหรับข้อหนึ่งนะคะ เราเตอร์ MERCUSYS เอ็ม อาร์ ห้าสิบ จี ตัวนี้นะคะ เป็น เอ ซี หนึ่งพันเก้าร้อย Dual Band นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้าน ทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยไม่เกิดอาการแหลกในการใช้งานนะคะ และความเร็วในการเชื่อมต่อของทั้งสองคลื่นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่งพันสามร้อย สำหรับ ห้า กิก แล้วก็ หกร้อย สำหรับ สองจุดสี่ กิกค่ะ ข้อสองนะคะ เขามีเสาทั้งหมด หก เสานะคะ เพราะฉะนั้นจะทำการครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในบ้านนะคะ พร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Beamforming ทำให้การเชื่อมต่อนั้นมีความเสถียรมากขึ้น สัญญาณก็จะแรงและเข้าถึงทุกส่วนของภายในบ้านค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Full Gigabit Port นะคะ ก็จะรองรับความเร็ว หนึ่ง กิกะบิต ทั้งอินเทอร์เน็ตและลูกข่ายที่เชื่อมต่อด้วยกันผ่านสายแลนค่ะ ข้อสี่นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ็ม ยู ไมโม สามคูณสาม นะคะ ตัวนี้ก็จะรองรับในการเชื่อมต่อหลาย ๆ device ในเวลาเดียวกัน ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพในทุก ๆ device เลยล่ะค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายข้อ ห้า นะคะ เป็น Smart Connect นะคะ ก็จะตรวจสอบความถี่ที่เหมาะสมกับลูกข่ายนะคะ แล้วก็เลือกความถี่ที่เหมาะสมในการเชื่อมต่อสำหรับการใช้งานให้ค่ะ จุดเด่นข้อเด่นเยอะขนาดนี้นะคะ เรามาดูส่วนที่เป็นการทดสอบกันบ้างดีกว่าว่าผลทดสอบจากค่าที่ได้ตรงเนี้ยออกมาดีแค่ไหน เรามาดูผลการทดสอบกันนะคะสำหรับตัว Wireless MERCUSYS เอ็ม อาร์ ห้าสิบ จี ตัวนี้จะทำผลออกมาได้เท่าไหร่นะคะ ทั้ง Wireless แล้วก็ LAN นะ ตัวนี้เราจะ test Wireless นะคะ ส่วนตัวนี้เราจะ test LAN นะคะ ผลของ Wireless เนี่ยออกมาที่ดาวน์โหลดนะคะ อยู่ที่ หกร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่ง อัปโหลดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ส่วนตัวสาย LAN เนี่ยเรามาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่นะคะ ผลที่ได้เนี่ยดาวน์โหลดอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง อัปโหลดอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ ส่วน latency เนี่ยน้อยมากอยู่ที่ สาม ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยล่ะค่ะ ข้อเด่นข้อดีก็ดูไปแล้วนะคะ การทดสอบก็ทำให้เห็นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าจากที่ฝ้ายสัมผัสและ test ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ มันมีเสา หก เสานะคะ ก็กระจายสัญญาณได้ดีนะ แล้วก็เป็น เอ ซี หนึ่งพันเก้าร้อย ความเร็วก็เป็นระดับกิกะบิตนะคะ ซึ่งจากที่ test มาที่เห็นเนี่ย ก็ทำออกมาได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขารับประกันโดย ที พี Link นะคะ เพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ตัวนี้นะคะราคาเนี่ยไม่ถึง เก้าร้อย บาท ผลทดสอบออกมาได้ขนาดนี้นะคะก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ